สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับจะพาทุกท่าน มาดูพื้นที่ที่มีต้นว่านพัดวีอาศัยอยู่นะครับ ซึ่งผมก็จะ อาศัย ในการถ่ายคลิปวิดีโอให้กับท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ว่าพื้นที่ที่ต้นว่านพัดวีอาศัยอยู่เนี่ย จะเป็นพื้นที่ที่มีลักษณะอย่างไรนะครับ ครับเราไปชมกันนะครับ ครับนี่คือลักษณะของต้นว่านพัดวีนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ถามเพื่อนสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ก็ เป็นการขอคำปรึกษากับเพื่อนสมาชิกนะครับบางท่านก็ บอกว่า ต้นนี้เป็นต้นว่านพัดวีนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้ว มันจะมีข้อมูลอะไรบ้างที่ อาจจะไม่ใช่ต้นว่านพัดวีอันนี้ผมยังไม่ทราบนะครับ แต่ว่าณเวลาเนี้ยหลายท่านนะครับก็ให้คำปรึกษามาว่า มันคือต้นว่านพัดวีนะครับ นะครับผมก็เลยอาศัยณตอนนี้นะครับที่จะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชม ว่าสถานที่ต้นว่านพัดวีมันชอบอาศัยอยู่เนี่ย จะเป็นพื้นที่ที่มีลักษณะอย่างไรนะครับ ก็สังเกตดูตรงนี้นะครับมันจะเป็น ริมคลองนะครับ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น ลำธารที่สูงขึ้นไป บนเขานะครับแล้วก็จะมีหินเยอะมากเลยนะครับ ช่วงนี้พอดีว่าเป็นช่วงที่เป็นฤดูฝนนะครับก็จะมี น้ำไหลเชี่ยวหน่อยนะครับแล้วก็จะมีน้ำเยอะหน่อยนะฮะ นะครับจะมีก้อนหินเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็สำหรับต้นว่านพัดวีเนี่ย มันก็จะอยู่ข้างๆลำธารนะครับ มันจะไม่ออกไป ห่างไกลกับลำธารเลยนะครับ สำหรับพื้นที่นี้นะครับผมจะไม่เก็บ ต้นไม้ ใดๆทั้งสิ้นนะครับเนื่องจากว่า สำหรับพื้นที่นี้นะครับ ทางชาวบ้านที่อยู่ที่นี่นะครับเขาจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว เล็กๆนะครับ ในเชิงอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับครับก็จะเป็นพื้นที่ให้ความร่มรื่น ผ่อนคลายได้เป็นอย่างดีนะครับในรูปแบบบ้านๆนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดู ต้นว่านพัดวีกันต่อนะครับ นี่ครับเป็นต้นว่านพัดวีนะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมได้พบนะครับ บางต้นเนี่ย จะมีใบที่ใหญ่กว่านะครับ ซึ่งมีเพื่อนสมาชิกบอกว่า ต้นนั้นมันไม่ใช่ต้นว่านพัดวีนะครับมันจะเป็น อีกต้นหนึ่งนะครับก็คือว่านเสน่ห์จันทร์มรกตนะครับ ก็จะมี ใบอ่อนเนี่ย เป็น ใบอ่อนเป็นสีแดงสีม่วงๆประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ใต้ใบเนี่ยก็จะเป็นสีหน้านะครับ แต่ว่าสำหรับต้นว่านพัดวีเนี่ย ใต้ใบนะครับจะเป็น สีเขียวนะครับ ดูนะครับจะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ ใบของมันเนี่ยจะมี ลักษณะเรียวยาว แบบนี้นะครับ แล้วก็เห็น เส้นใบนะครับได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็สีของใบเนี่ยจะเป็นสีเขียวเข้มเลยนะครับ เนี่ยประมาณนี้แสดงว่าเป็นต้นที่ แก่แล้วนะครับ สังเกตที่เง่าของมันนะครับ จะมีความใหญ่ประมาณเท่านิ้วนะครับ มันจะไม่โตไปกว่านี้ อีกแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ ครับสังเกตดูดีๆนะครับมันจะมีก้านใบอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ ก็เป็น ถือว่าเป็นกลุ่มกอเลยนะครับ ในส่วนก้านใบก็จะเป็นสี เขียวเข้ม สีเขียวเข้ม ผสมกับสีน้ำตาลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับต้นว่านพัดวีนะครับถือว่าเป็นไม้ที่ชอบความชุ่มชื้นมากๆเลยนะครับ มันก็เลย มักที่จะอาศัยอยู่ ริมลำธารประมาณนี้นะครับ ซึ่งสำหรับพื้นที่นี้นะครับมันจะมีอยู่ไม่มากนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมไปอีกพื้นที่หนึ่งนะครับ ตรงนั้นนะครับจะมีเยอะมากนะครับผมเคยไปมาแล้วนะครับครั้งหนึ่งแต่ว่า ตอนนั้นมันฝนตกนะครับก็เลย ถ่ายให้ไม่ได้นะครับ ก็เลยคิดว่าอยากจะถ่ายใหม่ให้กับ ท่านผู้ชมได้รับชมไปด้วยกันนะครับก็สำหรับคืนนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมนะครับ ขอบคุณครับ